สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม พักหลังๆมานะครับ เกม LINE RANGERS นี่ก็ ค่อนข้างจะอยู่ยากเหมือนกันนะ น่ากลัวมากเลยนะครับผม เราก็ต้องมานั่งระแวงนะครับ ว่าเราจะโดน แบน <laughs> โดนแบนตอนไหนนะครับผม ซึ่งคนไทยโดนแบนไปเยอะมากนะ เมื่อกี้ผมอัดคลิปนะครับผมแล้วโดนตัวเกมมันบั๊กนะครับผม แต่ว่าอ๋อเข้าใจละคือ มันรีตู้ใหม่นะครับ ก็เลย เอ่อหลุดไปก็ต้องมาอัดใหม่อีกนะโอ้ยเซ็งครับแต่ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดแล้วก็มาบ่นเกี่ยวกับ ระบบแบนของตัวเกม แล้วก็การเอาตัวรอดนะครับผมว่าควรจะทำยังไงให้ไม่โดนแบนมากที่สุดนะ ก็คือนะครับผมอย่างแรกเลยคือ ถ้าใครจะเล่นแบบว่าป้ายแดงแล้วไปอยู่ลีก Master หรือลีกตำนานเนี่ยบางคนเนี่ย มีเกียร์ไงมีเงินนะครับผมมีทุนสูงมากเป็นแสนนะครับผม บางคนเติมไปแสนสองแสนเนี่ยเพื่อที่จะให้ทีมตัวเองนะครับเป็นป้ายแดงแต่ว่า Ranger เนี่ยโอ้โห max ทุกตัวเนี่ย แต่ว่า ถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยต้องพูดเลยว่าต้องระมัดระวังจริงๆฮะ ผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะ ผมแค่บอกว่า ตัวเกมแม่งผิดนะครับผม ตัวเกมแม่งผิดแน่นอนครับแต่ถ้าจะเอาตัวรอดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือเราต้องเล่นแบบปกติครับผม อัพเวลแบบปกติขึ้น rank ปกตินะครับผม อยู่ลีกธรรมดาก็พอนะครับผมไม่ต้องไปขึ้นสูงมากแต่ว่า คือ ผมไม่ทราบไงส่วนตัวแล้วไม่รู้นะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยแบนเพราะอะไรแต่ว่า คืออย่างช่องกรซุดที่โดนแบนไปเนี่ยถ้าโดนแบนไปเนี่ยเหตุผลหลักๆเลยที่มันเห็นได้ชัดเจนก็คือเลเวลต่ำเกินแล้วขึ้นมาอยู่ลีกสูงก็เลยโดนแบนเออเหตุผลแม่งปัญญาอ่อนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แค่ผมคิดมาเองเฉยๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันเด่นเฉยๆมันเด่นชัดมากนะครับว่าทำไมถึงโดนแบนนะครับ ผมก็เลยไม่มีเหตุผลอะไรมากกว่านี้แล้วนะเพราะว่า ช่องกอนซุดเขาก็เล่นแบบสุจริตอ่ะเขาก็ไม่ได้โกงนี่เขาก็เล่นแบบปกติด้วยเขามีหลักฐาน เขาแบบว่าทำคลิปไต่ลีกขึ้น Master อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่โปแน่นอนนะ แต่ว่า อย่างเราเนี่ยคนธรรมดานะครับผม ก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีนะถ้าสมมุติว่าจะเล่นแบบป้ายแดงอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เล่นแบบป้ายแดงอยู่แล้วโดนแบนเนี่ย ผมแนะนำให้สามารถเนี่ยไปพูดกับพี่กรณ์ซุดก็ได้หรือว่า ไป โพสต์ในกลุ่มแล้วกันแบบเอ้ยโดนแบนอีกแล้วทำยังไงดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการแบบติดแฮชแท็กแบน LINE RANGERS ขึ้นมาก็เป็นได้ อ่าช่วงนี้ก็บ่นนะครับผมทั้งบ่นแล้วก็ให้แนวทางไปแต่ว่าการให้แนวทางของผมก็คือเล่นแบบปกติเว้ยแค่นั้นเองเล่นแบบปกติเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องแบบว่า ทำให้แบบมันเป็นจุดสนใจอ่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ report เราหนักมากเนี่ย ทางบอทเนี่ยอาจจะแบนเราก็ได้แต่ว่าผมว่าไม่เกี่ยวอ่ะ ขนาดคนที่อยู่ลีกตำนานบางคนแม่งยังอยู่ได้อยู่เลยนะครับงงมากนะ มาผมเล่น พี วี พี สักตาสองตาแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้คือผมเล่น เอ่อก่อนที่แม่จะมาแม่ผมไปตลาดนะ ผมก็เลยมาเฝ้าบ้านก็เลยเอาเวลาเนี้ยมาอัดคลิปนะครับผม อาจจะทำให้คลิปสั้นไปหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ทีมนี้ผม ผมโคตรงงกับรีวายเลยเว้ยว่า ตัวมันโกงมากเลยนะ เออ ตัว damage แรงมากนะครับผม เป็นตัว damage หนักนะ แต่แค่ skill ดันไม่ทะลุอมตะซะงั้นนะครับ ค่อนข้างจะเสียเสียดายมากจริงๆฮะ โอ้ย เหมือนจะไม่ไหวด้วยนะครับผมทีมฝ่ายตรงข้ามคือ สุดนะครับผมสุดจริงๆนะครับ โอ้ยสุดจริง สุดจริง สุดจริง โอ้ย ตัว damage หนักจังเลย แม่ สวยแล้ว โอ้โห ติดอมตะอีกเจริญ เอาเฮ้ย อ๋อ มีคนมาช่วย โอ้โห ชนะได้เลยเพราะบารมีเพื่อนมาช่วยทั้งนั้น โอ้โห เมื่อกี้ขอบคุณสำหรับคุณคิวบอยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คนที่ผมเห็นหลักๆที่มี unit บิน แล้วก็ มาช่วยบ่อยๆ ก็จะมีคุณคิวบอย แล้วก็อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ เนี่ยเล่นแบบปกตินะครับผม ยังไงก็ไม่โดนแบนนะ ถ้าโดนแบนอันนี้ก็คงต้องแจ้งแล้วนะครับผม แต่เห็นบางคนก็โดนแบนแบบไร้เหตุผลเหมือนกันนะ เพราะว่า ไอ ดี ของตัวเองเนี่ยอาจจะเคยมีการใช้โปรแกรมโกงมาก่อน หรือว่าใน มือถือของบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบ แอป ที่มัน เป็นเกี่ยวกับโปรแกรมโกงอ่ะ แต่เราไม่รู้ตัวนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเกมเนี่ยคิดไปแบบนั้น แต่ผมว่าไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวพูดไปเฉยๆนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า สันนิษฐานของสมัยก่อนที่เขาคิดกันนะ แต่ว่าหลังๆมาก็ หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ การที่มีโปรแกรมโกงอยู่ในเครื่องหรือบางคน jailbreak เนี่ย คือทางตัวเกมไม่น่าจะรู้ขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าไอ้ระบบจับ jailbreak อันเนี้ยผมพูดตรงๆว่ามันก็มีครับ แต่ว่า root เนี่ยหรือว่าการที่มีแอปพลิเคชันอะไรอยู่ในเครื่องแล้ว มีตรวจจับอันนี้ผมว่าไม่เกี่ยวครับผม ตัวเกมไม่สามารถที่จะเข้าไปล้วงลับสิทธิ์ส่วนตัวอะไรขนาดนั้นได้นะครับ มันผิดกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่เกี่ยวกับไอ้เรื่องของมีโปรแกรมโกงหรือมีโปรแกรมไวรัสอะไรอยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้ไม่รู้นะ แต่แค่แบบผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมส่วนตัวนะ โอ้ทีมนี้เหมือนจะแพ้นะครับ ตัว damage หนักมากนะ เจ็บ จุกสุดๆ โอ้ยสงสัยต้องหาสุ่มเกียร์นะ จังหวะนี้ นะครับผมบอกได้เลยว่าเดือนหน้านะครับผมหรืออีกสองเดือนเนี่ย เดี๋ยวมีสุ่มเกียร์นะครับผม Ranger นี่ช่างมันละกัน ขอเกียร์หน่อยนะครับผมอยากได้เกียร์ว่ะนะครับ ตอนนี้ แหม แต่ถ้า Ranger โหดอันนี้ก็ต้องคิดอีกทีเนาะ แต่ตอนนี้คือที่มั่นใจเอาไว้ก็คือผมอาจจะเก็บ ruby ไว้สุ่มเกียร์แล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะ เกียร์ไม่มีใช้แล้วนะครับ ต้องสุ่มแล้วนะ แต่กาชารอบนี้ไม่อยากสุ่มเลยนะครับผมไปรอสุ่มรอบหน้าดีกว่านะ โอ้ยแพ้นะครับผมช่างแม่งนะครับแพ้อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ายังเล่นต่อไปผมก็คงจะหัวร้อนนะครับผม แต่ก็อยากให้รู้นะครับว่าต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทางตัวเกมเนี่ยปัญหาเนี่ยใหญ่หลวงมากนะครับเรื่องของการแบนมั่วด้วยแล้วก็ระบบ guild raid ที่ยังไม่มาสักทีนะดราม่าเยอะซะเหลือเกินนะครับเกมนี้ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานไหมนะครับแต่ว่า ผมว่าอยู่ได้อีกนานอะแต่แค่ว่าจะมีคนเล่น ไหมเนี่ยโอ้โหนะครับผมมันน่ากลัวมากเลยนะ คือผมก็กลัวเหมือนกันว่าจะโดนแบนแต่ว่าผมเนี่ยถ้าโดนแบนไปก็ไม่เสียใจนะเพราะว่า ไอ ดี ตัวเองเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับคือสายฟรีล้วนๆนะเพราะว่าตั้งแต่ ไอ ดี ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พอมีดราม่าเรื่องของ คุณสองกับคุณอะไรสักอย่างคุณเฟิร์สป่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับสองคนน่ะที่โดนแบนไปนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจไม่เติมเกมนี้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันด้วยนะ